ดอกไม้สวยๆ ถ้าอยู่ในแจกัน เราก็ไม่ได้ตั้งคำถามที่มาที่ไปของมันมากใช่ไหมครับ แต่ถ้าเราต้องเอามากินล่ะ ก็คงจะตามมาด้วยคำถามมากมายว่า มีคุณภาพไหม ได้รับการรับรองมาตรฐานหรือเปล่า กินแล้วจะเป็นอะไรหรือเปล่า แล้วถ้าเราจัดการไม่เหมาะสม ดอกไม้สวยๆ ก็จะเป็นขยะมหาศาล และนี่คือความจำเป็นที่เราต้องบริหารจัดการผลผลิตทางการเกษตรครับ สิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นที่ดอยสะโงะ จังหวัดเชียงราย เกษตรกรของที่นี่มีผลผลิตที่โดดเด่นคือดอกเก๊กฮวยและดอกคาโมมายล์ ซึ่งสามารถนำมาอบแห้งเป็นชาดอกไม้รสชาติดีและก็กลิ่นหอมมากด้วยนะครับ แต่ข้อจำกัดคือการอบแห้งดอกไม้ที่ต้องมีมาตรฐาน และสามารถรองรับผลผลิตดอกไม้สดจำนวนมากๆได้ นี่คือโจทย์จากท้องถิ่นที่จะแปลงผลสู่งานวิจัย เพื่อพัฒนาการอบแห้งดอกเก๊กฮวย ณ ศูนย์พัฒนาโครงการหลวงสะโงะ จังหวัดเชียงรายครับ
ก็เริ่มจากการที่เราไปลงพื้นที่หน้าจุดหน้างานวิจัยจริงก่อน เราก็พบว่าเฮ้ย ถ้าตราบใดเรายังใช้ตู้อบอันนี้อยู่เนี่ยตู้ตู้อบที่ถูกดัดแปลงมาจากตู้อบใบยาสูบเนี่ยมันไม่พอไม่สามารถที่จะอบแห้งให้ทันเพราะว่ามันจะเป็นลาก่อนที่มันจะอบแห้ง ถ้าเกิดให้ความร้อนมากไปมันก็จะไหม้ก่อนที่มันจะอบแห้งมันก็เลยเกิดการขอทุนจากสวกปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก สิ่งที่เราต้องแก้ก่อนก็คือเครื่องอบแห้งการอีกสิ่งหนึ่งที่เราต้องทำก็คือ เราต้องปรับปรุงกระบวนการอบแห้ง
หลังจากเก็บดอกเก๊กฮวยที่ออกดอกช่วงเดือนพฤศจิกายนถึงมกราคม เกษตรกรจะนำผลผลิตเข้าสู่กระบวนการอบแห้ง ก่อนหน้านี้ครับ เกษตรกรจะอบแห้งกันเอง แต่ยังขาดมาตรฐาน มีสารปนเปื้อน และอบไม่ทันจนเหลือทิ้งเป็นจำนวนมาก นักวิจัยจึงร่วมกับชุมชนปรับปรุงโรงอบแห้งให้สอดคล้องกับมาตรฐานความปลอดภัยระดับวิสาหกิจชุมชน และพัฒนาเครื่องอบแห้งให้ได้มาตรฐาน
เราเอากำไรที่ได้ตรงนี้ มาปรับปรุงโรงอบให้เป็นมาตรฐาน จี เอ็ม พี ได้ไหมหรือว่าขอเป็นความปลอดภัยระดับวิสาหกิจชุมชนก่อน เราก็เลยขยาย คอกหมูเก่า สามสิบเจ็ด ตารางเมตรน่ะความปลอดภัยวิสาหกิจชุมชนขนาด สองร้อยห้าสิบ ตารางเมตรหลังจากที่เราขยายปี ห้าเจ็ด เราเริ่มมีการยื่นอย.เรื่องสถานที่นะครับ อย.เรื่องของเครื่องจักรในการผลิตเราก็สามารถได้กำไรเพิ่มขึ้นมา หกแสน บาททำให้เราไปเพิ่มราคารับซื้อเกษตรกรจาก สิบห้า บาทต่อกิโลกรัมสดเนี่ยกลายเป็น สามสิบห้า บาทต่อกิโลกรัมสดภายในระยะเวลาเหลื่อมกันแค่ปีนิดๆเนื่องจากมันมีการลวกในช่วงในช่วงแรกเพื่อเป็นการฆ่าเชื้อหรือว่าเป็นการ protect เรื่อง biohazard เราก็เลยทำระบบที่เรียกว่า multi step คือช่วงแรกใช้อุณหภูมิสูงไว้ก่อนให้มันลดลดอุณหภูมิโดยอัตโนมัติโดยที่เราใช้เซ็นเซอร์ความชื้นเป็นตัวกลางอันนี้เราเริ่มเล่นคุณภาพละเพื่อที่จะรักษาคุณภาพของสารสำคัญไม่ว่าจะเป็นกลุ่มฟลาโวนอยด์กลุ่ม anti-aging ต่างๆที่เกิดขึ้นแล้วก็กลุ่มพวกแอนโทไซยานิน
เมื่อขั้นแรกได้รับมาตรฐานแล้ว เกษตรกรจะสามารถอบแห้งดอกไม้ได้มากขึ้น ของเสียก็ลดลง และราคารับซื้อก็ปรับเพิ่มขึ้นด้วยนะครับ
ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เราสามารถอบแห้งเนี่ยได้รวมกันพืชสามชนิดนะครับ ก็คือมีดอกเก๊กฮวยดอกคาวามาและก็หญ้าหวานได้ถึงประมาณ แปดสิบห้า ตันส่งโดยที่เราก็ไปเพิ่มผ่านกระบวนการกลไกต่างๆ เพราะนั้นผลสำเร็จของโครงการระยะที่สองเนี่ยเราเกิดรายได้สองมิติ นะครับ มิติแรกก็คือรายได้ที่ได้โดยตรงกับเกษตรกรเนี่ย ประมาณ ห้าจุดแปดห้า ล้านบาท ต่อการทำพื้นที่ เจ็ดสิบสอง ไร่ บริษัทดอยคำนะครับ และฝ่ายการตลาดของโครงการหลวงเนี่ยก็เอาผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยไปต่อยอด เนื่องจากผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยได้รับมาตรฐาน จี เอ พี ต้นน้ำก็ จี เอ พี เลย กลางน้ำก็คือการแปรรูป เราเริ่ม up scale นะครับ จากโรงงานที่ได้แค่ความปลอดภัยระดับวิสาหกิจกลายเป็นความปลอดภัยระดับ จี เอ็ม พี ผลผลิตที่มีอัตลักษณ์ที่ดีกว่าที่อื่น อาจจะเห็นได้ชัดก็คือเรื่องของอโรมา
การทำงานร่วมกับชุมชนโดยยึดความต้องการของผู้ใช้จริง ส่งผลให้งานวิจัยพัฒนาเทคโนโลยีที่ตอบโจทย์กับศักยภาพของผลผลิต
นักวิจัยจะต้อง ลงเข้าไปสำรวจพื้นที่ก่อน ว่าในพื้นที่นี้เขามีความต้องการเทคโนโลยีอะไร เขามีต้องการความช่วยเหลือด้านงานวิจัยอะไร งานวิจัยต้องตอบโจทย์เกษตรกร ต้องตอบโจทย์ว่าสามารถลดความเหลื่อมล้ำทางด้านเทคโนโลยีอย่างไร